เจ้าบ่สลองอีกโบสถ์อีกบ่ปีหน้า สลอง
ว่าไปสิไปสลองดูกันนั่น
เ
สลองบวช
อ้าจังได๋เฮ็ดโรงทาน
ไปบ่เซียนว่าบ่อันบ่เกิดอีกบ่มื้ออื่น
เออ
เกิดอีกมื้อใดพะนะ
เกิดปีละเทื่อได้แหม
อืม อืมของกูกัน สมเนื้อกับ สมตีน อืม
คนในวัดหลายบ่ หลายบ่คนอยู่ในวัด
อืม
อืมบ่ค่อยหลาย มันขึ้นไปถามมาแล้ว คนตีกันผู้หญิงตีกันแม่นบ่
โอ้มันเกี่ยวกันเลยนะ
โอ้ยผู้ชายเขาจนอยากอายมือ
อืมมา
ผู้ชายก็สิได้ยืนเบิ่ง
อืมใจเย็นเบิ่งมัน
เกิดอายแทนอยู่
เก่งเนาะ
คือมักตีกัน ถึงก็เจ้าขาถิ่นมันจะมีดิ
พริกทอด
เขาก็บ่กล้าขาหมู
พริกทอดกรอบ
ผู้หญิงนำกันแล้วขากัน
กล้าบ่
มื้อแลงที่ถ้าเบิ่งโลดมื้อแลงก็ได้ แต่เขาสิตีกันเฮ็ดหยัง
ไปหาเลี้ยง โอ้ยเขาก็เอาหมาก็ไว้นั่นล่ะ
ตีกันเกิดประโยชน์ประโยชน์อิหยัง
ตีคนเบิ่ง
ว่าเจ้าของเก่ง
ว่าเจ้าของเก่ง
โอ้ย
เอาแม่ไปตีกันอยู่ป่าสองคนน่ะก็บ่กล้าตี
ไอ้ตีคนเบิ่งเนาะ
นั่นบ่ อืมคนหลายๆอยากตีเขาห้าม
เขาบ่ได้คิดว่าเจ้าสิเก่งเด้ เขาสิซ่ากันเบิดที่ แล้วก็มาว่าไทบ้านซ่าอุซ่าตัวเจ้าก็เบิ่งเจ้าแหน่ ก็บ่นหาเงินให้เก่งๆพุ่นเนี่ยเขาสะออน
เนาะ
หาเงินเก่งๆเออรวยๆพู้น
อืมโอ้ยซาเดี๋ยวซาว่าขี่รถขี่นั่นมาสิเนาะนี่จังได๋คือรวยเลยนั่นนี่นะ
ตัวเขาสะออน
ตีกันเอาเยอะอย่างเงี้ยอู้ คือว่ามันเล็กน้อย
บ่ดี
เขายังคืออยู่สำนักเล็กน้อยเขาก็ได้ ก็ไว้ของทุกคนเหรอวะ
เล็กน้อย เล็กน้อยมาทางอื่นบ่ค่อย
แต่ว่าร้านค้า ร้านค้าสิขายดีบ้านเฮา คนคือมาลงไหนแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้า
เขาบ่มา
อืมเขายังบ่มาเนาะ ที่มันไหนยังเหลืออยู่เนี่ยยังเหลือว่าง
เมื่อ
หนึ่งคณะใหญ่สอง หม้องทำเลน่ะโคตรดีเลยหม้องนั้นเพื่อน เป็นแบบว่าแบบเหมือนตลาดนัดเลยอะ
มันเส้นมันโซนเดียว
อืมโซนเดียว คนก็ย่างเข้าทางเดียวพร้อม
อีกอย่างถ้าเอิญแล้วขายยำมาขายคนลูกค้าแล้วก็พอมีอยู่ ถ้าสิได้ขายเขาจะกินกับเกียบไหม
อืม
มันต่างเราบ่หมอลำ
ยัง อุ้งอิงมาตลาดสดตัวมื้อเช้า
บ่
เขาถ่ายรูปอยู่
โอ้
มาแต่เดือผุนแต่ตีห้า
เอามันพากันไปนอนไสวะ
เขาจะสิพักรีสอร์ทนอนนั่นล่ะ
อืม
สามพอได้ไปเขาก็ใช้รถอัน รถอันมันแพงไปก่อนจังซี่
อืม
คนอันนั้นมาทีหลังเดือจังมา
ตลาด
อ่ะสดบาทเฮานี่
อืม
หม้องขายปลา
อื้อหือภาษามากบ่ทันเบิ่งเนาะนำมือกันเลย
แล้วน่ะแฮงบ่อยากมาเบิ่ง
อืม
แล้วย้านวุ่นวายแล้วว่าไปยังวุ่นวายแล้วอะ
อยากมาอยู่
อยากมาแท้ ยากเขาเสียนเขาสิเขาตี เนาะแม่
อยากมาแท้ อืมแต่ว่า
น้ำสิบบาท
อันมื้อมาวันที่หกนี่ก็บ่แม่นได้ไปบอกอันป้าแกไว้บุว่าอันอย่าพามาซะวันที่ห้าสินะ ข่อยยากนำมัน ผัวข่อยแล้วสิเว้าไปสินะ ไปวุ่นวายอีกหยังสิแหม แล้วย้านเมียนอยู่ที่จริงเราสิมาแต่วันที่สี่ที่ห้าเพิ่นบอกเทื่อแรก เราก็เลยพาวันที่หก
อืม นุ่มนุ่ม อืมของ ของโต๊ะอืม อืม
ใช่อัน ผ้านี้ถือกับที่นอกเลย
เผ็ด อืม ไฟดีขนาดไม่ใช่
หืม
ไฟดีขนาดเที่ยง
อืม
อันนั้นนะ สมผัก
สมจีน
ต้มผักโอ้ต้มปลาอยู่หั่นเจ้าของบ่กินบ่กิน
อืมสมปลามา
ต้มปลาน้อยแซ่บค่ะ จ้ำกับข้าว
ไม่รู้สึกเจ๊ป้าแสน ก็มาสมปลาหน่อยเหรอ
กินแล้วมันหั้นสิส้มโพด
ป้าเขาจะไปปูสาเจียวกันอันห่านมันลงอยู่ไปปูสาเจียวกันไว้เต็มเลย
หืม เพราะยามมันเต็ม
นี่บ้าฮะ แม่
ฮะ
ต้องพากันปูสาไปมาห่านก็ยังมาลงอยู่
ปลา อืม
โอ้โหเด้อ
กินอาหาร
โอ้ยเผ็ด อืมเดี๋ยวเศร้าเลยมันนี่